เฮ็ดหยัง
กำลังนึ่งข้าว โดย ศาลาหั้น ผู้ใหญ่ทางบ่าวเจ็บ ซื้อมาให้
กำลังนึ่งข้าว โอ้ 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 ไม้เซลาที่ว่าได้แล้วเนาะ ที่ว่าได้ตั้งแต่ทางไม้เซลาพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นทางบ่าวเจ็บบ่
โดย โดย
เพิ่นซื้อเรียบร้อยแล้วบ่ล่ะ หรือว่ายัง?
เพิ่นมื้ออื่นสิมาส่ง
<sighs> มื้อนี้กะมุมบ้านมุมเฮือนน้องไม้เพิ่นเนาะ มาเยี่ยมบ้านน้องน้อยน้องไม้เพิ่นอีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าห่างหายไป 2-3 วัน น้องนิดเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่านั่งอยู่เฝ้าน้องเพิ่นแหน่ ขึ้นไล่ในบ้าน เอ้า พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาอัปเดต บ่ได้มาถ่ายถามข่าวถามคราวน้องน้อยน้องไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นว่ามื้อที่ว่ามีโอกาสเนาะ ที่ว่าน้องนิดเพิ่นก็รู้สึกว่าไคแน่ แต่แบบว่าบ่เถิงขั้นว่าเซา แต่ว่าไคแน่ แต่ย้อนความเป็นห่วงเป็นใยน้องๆ ก็เลยว่าพากันมาอีกพี่น้องเอ้ย ไปไกลบ่ได้ แต่ก็ได้มาใกล้ๆ นี่แหละ มาหาทางน้องไม้ เพราะว่าเพิ่นก็พอดีลุก กำลังลุกได้พี่น้องเอ้ย ก็พากันมาเลยกับน้องนิดพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมบ้านน้องไม้เพิ่นมื้อนี้ มาหาทางน้องเพิ่นกำลังเฮ็ด คือว่าหดนานบ่กับน้องนิดเพิ่นพู้นแหละ อยู่ในพู้นพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็หันหน้าหันตามาทางพี้ก่อนเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่ FC สู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าห่างหายไปດົນเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อัปเดตบ้านน้องเพิ่น กะบ่ทันได้มีการคืบหน้า เพราะว่างบน้องเพิ่นกะบ่ทันได้มีบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่แน่ใจเนาะ กะว่าสิมาถามทางน้องเพิ่นนำอีกว่า มีละบ่งบว่าจั่งใด ไป มีแต่ว่าไปถามทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนว่ามื้อนี้ก็มานำกันกับน้องนิดสองคนพี่น้องเอ้ย ถามน้องเพิ่นก่อน โดย สบายดีอีหละ เฮ็ดหยัง?
กำลังนึ่งข้าว โดย
กำลังนึ่งข้าว ไปไสมื้อนี้?
ไปຮັບຈ້າງ.
ไปຮັບຈ້າງ.
ໂດຍ.
ເອີ
ບໍ່ມີເນັດ.
ໝໍ ເພາະວ່າເພິ່ນຄຸມກັບວຽກກັບງານເນາະ.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງເຂົ້າແລງ ຊິກິນແລງ ເພາະວ່າເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມາ 2-3 ວັນ ນ້ອງນິດເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍເດ້ ເປັນໄຂ້ ເລີຍພາກັນເຜົາກັນຢູ່ໃນເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ. <laughs> ແຕ່ກໍດ້ວຍຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນ້ອງໆ ກໍເລີຍວ່າມື້ນີ້ໄດ້ເຂົ້າມາອັບເດດນ້ອງເໝາະນ້ອຍອີກຄັ້ງ. ເຫັນທີມງານເພິ່ນກໍໄດ້ເຂົ້າມາ ແຕ່ວ່າ
ເຂົ້າມາ. ບ່າວຕູນ ບ່າວຝົນ.
ໂອ້ ບ່າວຝົນເນາະ. ບ່າວຝົນ ບ່າວເຈັບ ເພິ່ນກໍໄດ້ເຂົ້າມາ ມີແຕ່ທີມງານເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍບ່າວຕູນນຳແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນເອື້ອຍກໍວ່າຢາກຖາມນ້ອງນ້ອຍນຳ ທີ່ວ່າງົບເຮືອນງົບຊານນ້ອງພໍໄດ້ແດ່ລະບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ບໍ່ ບໍ່ທັນໄດ້.
ບໍ່ທັນໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ. ແຕ່ວ່າໄມ້ສາລາຫັ້ນ ຜູ້ໃຫຍ່ທາງບ່າວເຈັບ
ໂອ້
ຊື້ມາໃຫ້.
ໂອ້ ໄມ້ເສລາຖືວ່າໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າໄດ້ຕັ້ງແຕ່ທາງໄມ້ເສລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນທາງບ່າວເຈັບບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊື້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ລະ ຫຼືວ່າຍັງ?
ເພິ່ນມື້ອື່ນຊິມາສົ່ງ.
ໂອ້ ພໍດີມື້ອື່ນເພິ່ນມາສົ່ງບໍ່?
ໂດຍ.
ພໍດີຄົບໝົດເລີຍບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ຍັງ.
ຍັງອີກບໍ່? ສະເພາະໄມ້ເສລານີ້ໄດ໋?
ໄມ້ເສລາຄົບເລີຍ.
ຄົບເລີຍ.
ໂດຍ. 11 ຕັບ.
11 ຕັບ ພໍດີຄົບເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າຍັງແຕ່ບານປະຕູກັບບານຜູ້ອຽມເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າສູ້ໆລະອີ່ຫຼ້າເອີຍ ກໍຄ່ອຍອົດຄ່ອຍເຍືອນນີ້ແຫຼະ ຄ່ອຍເກັບຄ່ອຍກຳເດີອີ່ຫຼ້າເດີ. ໄຟມາໄວ້ໃກ້ອີ່ຫຼ້າ ຈັກໜ້ອຍມັນລະເບີດໃສ່ເຮົາຕື່ນເນາະເດ້. <laughs> ຖາມຂ່າວ ຖາມຂ່າວ ຖືວ່າມື້ອື່ນນີ້ແມ່ນເພິ່ນມາສົ່ງໄມ້ເສລາເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນມາສົ່ງນີ້ກໍແມ່ນຊ່າງເພິ່ນກໍມາເລີຍເນາະ.
ບໍ່ ເພາະວ່າເຂົາຍັງປ່ອນບັດ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ຖືວ່າມື້ອື່ນນີ້
ແລ້ວບຸນບານ ວິດບຸນບານ ເຂົາຈັ່ງຊິລົງມາເຮັດ.
ບໍ່ໄດ້ວິດບຸນບານບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ໃດບຸນບານ?
ມື້ວັນທີ 24.
24 ບໍ່?
ວັນຄານ.
ວັນຄານ.
ໂດຍ.
ວັນຄານນີ້ມື້ຕັ້ງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ວັນຈັນຕັ້ງ ວັນຄານກິນ.
ວັນຈັນຕັ້ງ ວັນຄານກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າບຸນປະເພນີທາງບ້ານທາງເມືອງນ້ອງນ້ອຍເນາະ ພໍດີແຫຼະເນາະ 23 24 ບຸນບານ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາຈັ່ງພໍດີເລີ່ມຕົ້ນເຮັດງານ ເຮັດອັນນັ້ນ ອີຫຍັງແຫຼະ ແອ້ມແປ້ນໄມ້ເສລາເລີຍເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
สิล้างถ้วยต่ออีกบ่อีหล่ะ
แม่น
แบ่งกันเฮ็ดเวียกช่วยกันเฮ็ดเวียกบ่
โดย
ทางน้องน้อยเพิ่นก็นึ่งข้าว ล้างถ้วยกวาดเรือนพี่น้องเอ้ย น้องใหม่เพิ่นก็รดสวนผักบ่
โดย
ไป ล้างหม้องเก่าหั้นอีกบ่
โดย
ไป โอ้ คู่สิงมื้อนี้คู่สิงคู่ใจมา <laughs> โอ้ตอนนี้ก็มาอัปเดต นานน้อง น้อยเพิ่นโอ้ผักอันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งขออนุญาตเด้อสาวนุนาอยากเบิ่งในอิมแนวใด โอ้ เป็นไดนี่ในผักอันนี้พี่น้องเอ้ย สาวนุนาเองก็ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อได้ผักอันนี้ กลับมางวดนี้เนาะแต่ว่า ผลปลูกน้องน้อยน้องใหม่เพิ่นก็เป็นหมากเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้มะเขือเพิ่น อุดมสมบูรณ์บาดนี้ <laughs> ในสวนครัวน้องน้อยน้องใหม่พี่น้องเอ้ย หมากนะน้องเพิ่น ก็เป็นหมากเรียบร้อย หมากหุ่งก็เป็นหมากบัดนี้ พอได้ บรรเทาทุกข์พี่น้องเอ้ยของกินของอยากน้องเพิ่น หมากหุ่งก็เพาะหมากหุ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่น สะออนหมากหุ่งน้องเพิ่น ผักสลัดที่ว่า หว่านงวดก่อน ดอกเบิดเลย ตอนนี้ผักกาดยอกำลัง ให้ดอก โอ้หมากหนามพี่น้องเอ้ย พุ่นหมากอตุอันโตนดี ทางนั้น หมากเล่นน้องพอดีเป๊ะเลยเนาะ มีหมากคุงแล้วก็มีหมากเล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็มีผักกาดพร้อมอีกกับแกมๆเนาะกับตำหมากคุงพี่น้องเอ้ย หมากแตงน้องกำลังจอกำลังดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังให้หมากแตงก็เลย นี่ กำลังจอหมากพี่น้องเอ้ย คือ เพราะว่าน้องน้อยเพิ่นกำลังถ้วยทาทางนั้นเนาะ <laughs> น้องน้อยเพิ่นล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า นึ่งข้าวข้างหม้อข้าวป้าไว้แล้วน้องเพิ่นก็ มา ล้างถ้วยเนาะอีหลาเนาะ
โดย
ตอนแรกนี่สิเฮ็ดหยังกินตอนแรกนี่
เก็บผักอยู่สวน โดย
เก็บผักในสวนกิน พอดีผักก็ความงามพี่น้องเอ้ยอยากมาคุงก็แม่นเก็บมาคุงไปตำเนาะน้องน้อยเนาะ อยากผักก็ได้เก็บผักบัดนี้อยากมะเขือป่นมะเขือก็พอได้ป่นแล้วเด้
โดย
ເພາະໝາກແຕງນ້ອງເພິ່ນກໍກຳລັງຈໍ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ເນາະອີຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ບັນເທົາທຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນຄອບຄົວຂອງນ້ອງເພິ່ນ ພໍໄດ້ແບ່ງເບົາ. ຖ້າບໍ່ກໍໄປຫາເງິນມາ ກໍອັນໃດຊິຊື້ເຂົ້າ ອັນໃດຊິຊື້ຂອງກິນ ອັນໃດຊິຊື້ເຄື່ອງເຮືອນອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ວິຖີຊີວິດນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ທີ່ສູ້ກັບບັນຫາຊີວິດແຕ່ລະມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຄແດ່ ແຕ່ວ່າມີງົບຊື້ໄມ້ເສລາເດ້ເນາະຫຼານເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າງົບທາງຜູ້ໃຫຍ່ບ່າວເຈັບເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍພໍໄດ້ບັນເທົາອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງເຫຼືອແຕ່ໄມ້ບານປະຕູພີ່ນ້ອງເອີຍ ບານປະຕູ ບານປຸງອຽມເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າອົດໃຈສູ້ ຫາເງິນຫາຄຳນີ້ແຫຼະອີຫຼ້າເອີຍ ຫາຮັບຈ້າງຮັບບາຍແຫຼະເນາະ. ແລ້ວບໍ່ອີຫຼ້າ?
ຍັງໝໍ ໂດຍ.
ຍັງໝໍບໍ່? <laughs> ວິຖີຊີວິດນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນນັ້ນລະເນາະ.
ໂດຍ.
ດີໃຈບໍ່ອີຫຼ້າ ມື້ນີ້ທີ່ວ່າມີຂ່າວດີ?
ດີໃຈ.
ດີໃຈ.
ໂດຍ.
ມີພະລັງສູ້ງານຕໍ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ຄວາມພາກພູມໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ວ່າການລໍຄອຍນີ້ແຫຼະ ຢາກໃຫ້ເຮືອນແລ້ວເນາະ. ຢາກໃຫ້ເຮືອນແລ້ວ ຢາກໃຫ້ບ້ານແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີກໍຕ້ອງໄດ້ດີ້ນລົນ ອັນໃດຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ. ງົບທີ່ວ່ານ້ອງໄປຮັບຈ້າງແຕ່ລະມື້ນີ້ ນ້ອງໄປຊື້ຫຍັງແດ່ລະ?
ຊື້ຂອງກິນຂອງຢາກ ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳນີ້ແຫຼະ ເຫຼືອແຕ່ເລັກໆນ້ອຍໆ.
ບໍ່ຕິແຫຼະເນາະ ໄປລາຍວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາຍວັນກະແຖວນີ້ເພິ່ນຊິຈ້າງກັນກະວັນ 100,000 ກີບເນາະ ແມ່ນບໍ່? ແສນກີບບໍ່ທີ່ວ່ານ້ອງໄປ?
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄ່າຈ້າງກະບໍ່ແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໄລ່ໃສ່ວ່າທາງນີ້ແບບວ່າເສດຖະກິດມັນບໍ່ມີຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍເລີຍວ່າເອົາແຮງສູ້ບັດນີ້ ແລ້ວບໍ່ນີ້ລະ?
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ໄປເບິ່ງໝໍ້ເຂົ້າຫັ້ນຕໍ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງນັ້ນໄຟມອດເບິດແລ້ວກໍບໍ່ຈັກ. ຍາມຕາເວັນຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທີ່ບ້ານທີ່ເຮືອນນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນມື້ນີ້.
ໂອ້ ໄຄແນ່ເນາະ ຄິດວ່າໄຟມອດປະເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ.
<laughs> ພໍດີເຂົ້າຂຶ້ນກັບມານີ້ ພໍດີເຂົ້າຂຶ້ນລຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ລໍຖ້າອີກແປັບກະເຂົ້າສຸກນັ້ນລະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າສຸກແລ້ວກຽມຂອງກິນໄດ້ນີ້ເນາະ. <laughs> ມາມື້ນີ້ເຫັນນ້ອງມີສີໜ້າຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍວ່າດີໃຈເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າມີງົບສ້າງບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນມາອຸປະຖຳຄ້ຳຊູຊີວິດນ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງເພິ່ນທາງດ້ານໄມ້ຕອກຂອກຕານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄຕ້ໄຟບໍ່ອີ່ຫຼ້າ ຄືມືດ?
ໄຕ້ໄຟກ່ອນ.
ຟືນນີ້ບໍ່ແມ່ນຕັ້ງແຕ່ນ້ອງໄປຫາແຕ່ງວດນັ້ນພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ແຕ່ງວດນັ້ນ
ໄປຫາແຕ່ງວດນັ້ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຍັງພໍໄດ້ໃຊ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ສູ້ຊີວິດຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືວ່າແຫຼະ ແນວວ່າເປັນຜູ້ຍິງກະຖ້າແຮງກະເຮັດໄດ້ສ່ຳຜູ້ຍິງເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເປັນຜູ້ຊາຍ ວຽກໜັກໆ ທີ່ວ່າວຽກງານກໍ່ສ້າງເນາະ ຖ້າວຽກງານກໍ່ສ້າງກະຊິໄດ້ລາຄາແພງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ນີ້ເປັນຜູ້ຍິງກະອາໄສຫາຮັບຈ້າງຮັບບາຍ ກົນເຟືອກກົນມັນ ງານເບົາໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຊິເຮັດງານໜັກກະເນາະ. ແຕ່ນີ້ກະຍັງນ້ອງໃໝ່ເພິ່ນກະໜ່ວງມົດລູກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ຈັ່ງໃດກະສູ້ໆເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
<laughs> ສູ້ກັບວຽກ ສູ້ກັບງານ ສູ້ກັບບັນຫາຊີວິດແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ລຸກຄັກຂະໜາດເນາະ ພື້ນຕົວນີ້
ພື້ນຢາງພາລາ.
ພື້ນຢາງພາລາ.
ໂດຍ.
ງວດກ່ອນທີ່ວ່າເຮົາອັນດັງຫັ້ນ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ແຫ້ງປານໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າມີຄວັນງວດກ່ອນຫັ້ນ ກະບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະພຽງແຕ່ວ່າມາຖາມຂ່າວຖາມຄາວນ້ອງໆເພິ່ນ ເພາະວ່າດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫານ້ອງໆ FC ຫຼາຍຄົນກະຖາມສາວໜູນາວ່າຄືບໍ່ເຫັນມາຫານ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່. <laughs> <laughs> ขึ้นไล่กับ FC เขาไปถามสาวนุนาในไลฟ์สดเนาะ จะได้ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ สบายดีน้องนิด โดย <laughs> เป็นจะ ได้บัดนี้ อาการน้องมื้อนี้
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ເດີ ຍັງວິນໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ
สู้ไหวอยู่บ่
ໂດຍ ກິນຢູກກິນຢານຳແດ່ ແລ້ວກໍເລີຍມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເລີຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ບໍ່ມາກະອີຕົ້ນນ້ອງພໍດີເນາະ ມາຖາມຂ່າວຖາມຂ່າວນ້ອງໆພໍດີ ເຈັບປານໃດກະບຸກກະບືນລຸກຂຶ້ນມາ.
ໂດຍ ແມ່ນ ລຸກບໍ່ໄດ້ແຮງ 2-3 ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
<laughs> ໂດຍ
ນີ້ ມື້ນີ້ກໍແບບພໍລຸກນັ່ງໄດ້ແດ່ ກໍເລີຍໄດ້ເດີນທາງ ສາວໜູນາແລ້ວພາຊິກ ໜູນາຂັບລົດໃຫ້ນ້ອງນິດຂີ່ມື້ນີ້.
ເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້ເອື້ອຍຂັບ ຄັກບໍ່? <laughs> ສ່ຳຊິໂດດໂລດຕິເນາະ.
ແມ່ນ ສັບໃຕ້ສັບເໜືອເລີຍ ໜູນາຂັບລົດເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຢ້ານຢູ່ ຫາກເຮັດຈັ່ງໃດ ຂັບເອງບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນຂັບໃຫ້ມື້ນີ້.
ໂດຍ
ໂດຍ ແຕ່ແບບທາງນ້ອງເພິ່ນເລີຍໜູນາ.
ໂດຍ ໄດ້ຖາມຂ່າວຖາມຂ່າວນ້ອງເພິ່ນເດ້ ທາງໃດກໍຫ່ວງໝົດເນາະ ນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ກໍຫ່ວງ ນ້ອງນິດກໍຫ່ວງ ເອື້ອຍຄົນກາງເດ້ບັດນີ້.
ໂດຍ ເອົາຂຶ້ນແລ້ວ.
ຊິກເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ພໍດີໜຶ້ງເຂົ້າ ຊິກເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນກະຈະໜ້ອຍກໍກຽມຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນແລ້ວເນາະອີ່ຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ເກັບຜັກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄຄແນ່ຢູ່ດອກ ເພາະວ່າທາງທີມງານເພິ່ນກະພໍໄດ້ຕາໜ່າງໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ພໍໄດ້ປູກເຜືອກປູກຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູກໝາກໄມ້ໝາກຕອກເນາະ ໝາກເຂືອ ໝາກແຕງ ພໍໄດ້ບັນເທົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງພໍໄດ້ຍ້ອນເຊົ້າຍ້ອນແລງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ຊັ້ນກະເອື້ອຍກະຊິບໍ່ໄດ້ລົບກວນນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ມາມື້ນີ້ເອື້ອຍກະບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນ ມີແຕ່ຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ ແລະກະຄວາມຄິດຮອດສະເໝີ. <laughs> ໂດຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ. ໂອເຄເນາະ ເອື້ອຍກະຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບເລີຍເດີອີ່ຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ໂດຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະຄືວ່າແຫຼະ ມາຖາມຂ່າວຖາມຄາວທາງນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເຮືອນຊານຂອງນ້ອງເພິ່ນ ກະດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນນຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ ເພິ່ນຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ງົບສ້າງບ້ານສ້າງເຮືອນນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່ານີ້ກະຈັກໜ່ອຍກະຮອດລະດູຍາມຝົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມຕົກມາໃສ່ເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ນີ້ກະຝົນນີ້ກະເລີ່ມແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຝົນຕົກນີ້ກະຄືວ່າລະ ເຮືອນນ້ອງເພິ່ນສັງກະສີກະລຸຮົ່ວເບິດຢູ່ເນາະ. ບໍ່ຄືຕອນທີ່ວ່າຍັງນ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າລູກເຕົ້າພໍ່ແມ່ນອນໃນບ່ອນດຽວກັນເນາະ ນອນແຫຍ່ກັນໄດ້. ເພາະວ່ານີ້ກະນ້ອງໆເພິ່ນກະເປັນແສເປັນສາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຄັນຊິນອນນຳກັນກະບໍ່ຄືພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຖ້າວ່າເຮືອນບໍ່ແລ້ວກະຈຳເປັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າປົບຝົນຫຼີກຝົນເດ້. ຖ້າວ່າມີຈຸດໃດຈຸດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າໃນເຮືອນພໍຢູ່ໄດ້ກະໄປໝຸນກັນຢູ່ຈຸດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະກາບຂອບອົກຂອບໃຈເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາສະໜັບສະໜູນ ເຂົ້າມາຊັບພອດ ຫຼືວ່າຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍຄອບຄົວນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ເນາະ. ສາວໜູນາກະຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແລ້ວກະຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຄລິບສາວໜູນາ ແລ້ວກະເຂົ້າມາຊັບພອດນ້ອງນ້ອຍນ້ອງໃໝ່ເນາະ. ກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ການເງິນການງານກໍຂໍໃຫ້ເຮັງໆປັງໆເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວໜູນາກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ພົບພໍ້ກັນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວໜູນາກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.